สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ เค เค เจ ดี ครัวคริตจานด่วนนั่นเอง
วันนี้วันพฤหัสแสดงว่าคุณมีเวลาเป็นเกือบอาทิตย์เลยนะ
ต้องต้องถือว่าได้ว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆ
มามันคือ
นี่อยู่ตรงนี้
ครับ
มะกอกดำ Black Olive เซอร์ไพรส์สุดๆไหมเซอร์ไพรส์
มะกอกดำ เดินเข้าซูเปอร์ไหนก็มีป่ะเดี๋ยวนี้แล้วมันจะไปแปลกมันน่าตื่นเต้นมันเซอร์ไพรส์ตรงไหน
มันเซอร์ไพรส์ที่ที่ผมเอามาไง
ที่ไหน
เอามาจาก kitchen ไงเนี่ยไอ้ทองหล่อซอยสี่
ไอ้บ้า
หยิบมาทั้งหมดเลย
คุณไปเอามาจากในครัวร้านอาหารแล้วได้ไง
เอามาทั้งครัวเลย
เชฟจะเอาอะไรใช้อ่ะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเราต้องใช้วันนี้ก็ให้เขาไปหาเอาเอง
อ่ะมาเริ่มกันดีกว่าผมเองก็มีเห็ดกระดุมหรือว่าแชมปิญองและวันนี้เราก็ได้หมูสันนอกคุโรบุตะชั้นดีมา
มี โอ้โหมาอีกแล้วของดีนุ่มแน่ๆ
นี่เลย ซึ่ง วันนี้เราจะมาทำเป็นชนิตโซ่
โอ้โหนี่มีความเป็นเยอรมันอยู่
มันจะเป็นแบบว่าแป้งๆบางๆถูกไหม
ก็ทองคอนสึปะ
ไม่ใช่มันของเยอรมันแล้วเราก็จะมาราดด้วยซอสเกรวี่เห็ด เรามีเห็ดแชมปิญองนะครับพี่เลครับ
ครับผม
หั่นเป็นเอ่อ glass glass ได้ไหมเป็นแว่นๆ <laughs> ประกอบแล้วก็ slice
slice yeah
ไม่ slice แต่ slice ทางขวางนะ
ทางขวาง
อ่าโอเค
ตกลงจะเป็นสำเนียงไหน
อย่าพี่เลเอ่อ slice แค่นี้เด้อ
โอเค
แค่นี้เด้อที่เหลือปุ๊บเข้าปากเด้อ
ทางขวางเมียนบัว
อ่าเมียนแล้ว หมูคุโรบุตะสายพันธุ์ดีนะครับผมที่ถูกการเลี้ยงดูอย่างได้มาตรฐาน
โอ้โหพี่คิดเลย
ว่า
เรียกได้ว่าเมนูของเราในวันนี้เนี่ยเป็นการรวมตัวของสุดยอดวัตถุดิบอย่างแท้จริงผมจินตนาการนะถึงขนาดถึงความนุ่มนะชุ่มฉ่ำของเนื้อสันนอกหมูดำคุโรบุตะ
เออ
โอ้โหน้ำลายสอจริงๆพี่
เอาพริกไทยดำป๊าบมาผสมลงไปในแป้งเลยทีเดียว
เกลือใช่ไหมเยอะใช่ไหมพอไหม
เออ ใช่ใส่ไปเลยครับ
จากที่สูงเหมือนเดิม
ป๊าบลงไปสวยงามถ้าเกิดเรามีเครื่องเทศชั้นดีนะครับผมที่ได้มาตรฐานสากลแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเวลาคุณใช้นำมาปรุงอาหารมันสุดยอด
ตั้งเตาเลยไหมพี่
ดีครับผมพี่เลยครับ
ครับผม
เอาละคราวนี้ก็ตามผมละในขณะเดียวกันติดไฟ คราวนี้เราจะใช้เนยนะครับสำหรับอันนี้เราสามารถใส่เห็ดได้เลยแต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมมันแล้วก็รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นนะครับผมให้กับเจ้าตัวเกรวี่เห็ดตัวนี้โดยการใช้นมข้นจืด
เฮ้ยพูดถึงนมข้นจืดพี่คิด
ครับ
คือสมัยก่อนผมคิดว่าแค่นมข้นจืดเนี่ยจะทำแต่แบบเครื่องดื่มอย่างเดียวเนี่ยเพิ่งมารู้ตอนมาทำรายการแบบว่าครัวคิดเนี่ยแหละที่แบบว่าสามารถมาทำอาหารคาวได้ด้วย
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะบอกได้ว่ามันทั้งหอมทั้งมันทั้งเข้มข้น
น่ารับทานมาก
เราจะใส่สต๊อกไปพอเริ่มเดือดแบบนี้ถูกต้องก่อนที่เขาจะแยกแตกเนื้อของนมเนี่ยนะฮะที่มันจะแตกเหมือนกะทิอย่างเงี้ยเกลือ ปั๊บนะ แล้วก็พริกไทยดำ เพิ่ม texture ด้วยน้ำตาลเพียงเล็กน้อยสุดท้ายท้ายสุดมะกอกดำไง นี่คือตัวอย่างเมนูของทอดที่เรายังสามารถเรียกว่า clean food ได้
คลีนยังไงเอาไปทอดขนาดนั้น
คือเราผ่าน process น้อยมากมันคือแค่ไข่แล้วก็เป็นแป้งเนี่ยผสมบางๆน้ำมันที่เราใช้คือน้ำมันมะกอกไว้พวกไขมันตกค้างเนี่ยมันจะไม่เกิดสอง broth ที่เราใช้เราไม่มีส่วนผสมของแป้งที่ทำให้เหนียวตัวใดทั้งสิ้นเราใช้นมเราใช้เนยซึ่งมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น
คือคลีนคลีนหรือไม่คลีนผมไม่สนน่ะที่ผมสนเนี่ยคือ
เออ แต่คุณลองดูว่า
คือมันอร่อยหรือเปล่า
อานุภาพมันเป็นยังไง
อืม
ถูกไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเกรวี่เดียวเต้นแล้วไม่เห็นเขาเต้นนานแล้ว
แต่เนี้ยอานุภาพ แบบทำลายล้างค่อนข้างสูงครับอืม
มันซึมซับลงไปในเนื้อด้วยไง
โอ้โหลึกละ ลองไปทำกันดูอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายนิดเดียว
และอร่อยอร่อยมาก
หมดเวลาแล้วนะ
หมดแล้วสิ
หมดแล้วคงต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอดสวัสดีครับ
อืม
เสร็จปั๊บ เรียกแล้วมันไม่มา
มันคงมาเองพี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เหรอ
สวสวัสดีแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะท่านผู้ชมครับ
ใช่เราจะเอาตัวนั้นเราสีเหลือง
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันเรื่องวัตถุดิบแป๊บหนึ่ง
อันนี้มันคนละตัว อันนี้มันเขียว
อันนั้นคือเทอันนี้ไป